หลิวได้ข่าวมานะคะว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยมาก
ถ้าคุณอยากเสียงดังเนี่ยก็ไปทำที่บ้านค่ะ
ก็เมื่อกี้คุณลูกค้าบอกว่าให้ร่วมกันไม่ใช่เหรอครับ
คำว่ามารยาทอะสะกดเป็นไหม
ขออนุญาตเสิร์ฟนะครับ ของคุณลูกค้าเป็นมาม่าแห้งสามหมี่ขาวน้ำอีกสามนะครับ
อืมขอบใจ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หลิวอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวสิบบาทนะ ฮันแน่อยากรู้ใช่ไหมคะว่าหลิวอยู่ร้านไหน มาค่ะเดี๋ยวหลิวให้ดู นี่ค่ะเดี๋ยวหลิวแพนให้ดูนะคะ นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวสิบบาทเวลาดีค่ะทุกคนนี่ค่ะบรรยากาศของร้านนะคะ อ๋อ นี่ทุกคนคะหลิวได้ข่าวมานะคะว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยมากใครอยู่ใกล้เนี่ยแวะมาชิมแวะมากินกันได้นะ นี่ทุกคนดูสิคะหมูของเขาเนี่ยฉ่ำๆน่ากินมากๆเลยค่ะ มาเดี๋ยวหลิวอะชิมให้ดู
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยไม่มีมารยาทเลยเสียงดังชะมัด
อุ้ยน่ากินจริงนี่ค่ะทุกคน
ยังยังไม่หยุดอีกคนเขาเอื่อมกันทั้งร้านละ
อือหือ อร่อยมากค่ะร้านเนี้ยไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้วนะคะ
นี่คุณที่นี่มันร้านอาหารนะคะจะทำอะไรเนี่ยหัดเกรงใจคนอื่นซะบ้างไม่ใช่มานั่งไลฟ์สดแหกปากโวยวายแบบนี้ถ้าคุณอยากเสียงดังเนี่ยก็ไปทำที่บ้านค่ะ
เนี่ย คุณเป็นใครอ่ะไม่ยุ่งอะไรด้วยฉันมารีวิวอาหารนะคะฉันไม่ได้มานั่งสมาธิจะได้นั่งเงียบๆอ่ะ
เออลูกค้าครับใจเย็นก่อนนะครับอย่าทะเลาะกันเลยนะครับ
หุบปากแกก็เหมือนกันไม่ต้องมาเสือกเรื่องลูกค้าถ้าไม่อยากโดนไล่ออก นี่คุณไม่เห็นเหรอคะลูกค้าเนี่ยเต็มร้านหมดแถมไม่พอร้านเนี่ยเปิดเพลงเสียงดังขนาดนี้ถ้าฉันพูดเบาคนในไลฟ์เนี่ยจะได้ยินฉันไหมฮะ
แต่ก็ไม่ควรเสียงดังขนาดนี้ไหมคะคุณฟังฉันนะที่นี่มันร้านอาหารจะทำอะไรเนี่ยหัดเกรงใจคนอื่นซะบ้างไม่ใช่ที่จะทำอะไรก็ทำนิสัยแย่ๆแบบเนี้ยเอาไปใช้ที่บ้านนะคะอย่ามาใช้กับคนอื่น
แน่แกด่าฉันงั้นเหรอไม่รู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นใครอ่ะ
ฉันไม่รู้หรอกค่ะว่าคุณเป็นใครและคุณไม่ต้องบอกฉันนะคะเพราะว่าฉันก็ไม่อยากรู้เหมือนกัน
ไม่อยากรู้แต่มาพูดกับฉันแบบนี้นะ ทำแบบนี้เนี่ยต้องการหาเรื่องชัดนี่ นี่ฉันมาแค่รีวิวอาหารนะคะทำไมคุณต้องด่าฉันแบบนี้ด้วยอ่ะ
ถ้าคุณมารีวิวเฉยๆเนี่ยไม่มีใครเขาด่าหรอกนะคะแต่นี่อะไรมานั่งรีวิวเสียงดังแหกปากโวยวายแบบนี้มันน่ารำคาญค่ะคำว่ามารยาทอะสะกดเป็นไหม
สะกดเป็นค่ะแต่ฉันไม่สะกด ปากดีแบบนี้ระวังไว้เถอะรถทัวร์เนี่ยจะไปจอดที่บ้านเอาอะ
เชิญค่ะ คุณอยากทำอะไรก็เชิญเลย อยากจะด่าจะว่าอะไรฉันก็ตามสบายค่ะ เพราะว่าฉันไม่สนใจอยู่ละ แค่คนไม่มีมารยาทฉันไม่ให้ค่าหรอก น้องมาเก็บเงินด้วยนะ เดี๋ยวจะมีคนฉกไปก่อน
ครับ
น้อยปากดีแล้วนะเถียงฉันไม่ทันละสิก็เลยหนีแบบเนี้ยแน่จริงกลับมาสิโอ้ยพวกกระจอกเอ้ย
โหผู้หญิงคนเนี้ยนิสัยแย่จริงๆเป็นนักรีวิวแท้ๆน้องครับเงินวางที่โต๊ะนะครับ
ออกไปได้ก็ดีฉันจะได้นั่งคนเดียว เสียงจริงเลย โอ้ยอารมณ์เสียจริง อย่าให้ฉันเจอแกข้างนอกนะฉันจะยุ้มหัวแกโชว์ทุกคนไปเลย กินไม่ลงละ น้อง มานี่หน่อยสิ
ครับคุณลูกค้าว่าไงครับ
เอาก๋วยเตี๋ยวพวกเนี้ยใส่ถุงห่อกลับบ้านให้พี่ด้วยกินไม่ลง อ๋ออย่าลืมนะน้องก๋วยเตี๋ยวพวกเนี้ยใส่ถุงรวมกันเลยเพราะว่าพี่อะ ขี้เกียจไปแกะที่บ้านต่อ
โอเคครับได้ครับเดี๋ยวผมใส่ถุงให้นะครับ
เออ ก่อนเราไปขอลูกชิ้นสักลูกแล้วกัน ชอบช้าง เออเดี๋ยวเนาะ อ่ะ เอาเงินไปด้วย แล้วก็เอาเงินทอนมาด้วยนะฉันขี้เกียจรอหลายรอบ
ได้เลยครับรอสักครู่นะครับ
ถอนให้ถูกด้วยล่ะ โอ๊ย ลมเสียงจริงกะจะได้นั่งกินก๋วยเตี๋ยวสบายๆซะละ
ได้แล้วครับก๋วยเตี๋ยวที่คุณลูกค้าให้ห่อกลับบ้านและนี่เงินทอนครับ
เออขอบใจ เอ๊ะ ทำไมเป็นแบบเนี้ย โอ๊ยทำไมโง่จัง แกทำแบบนี้ทำไม
ครับ ผมทำอะไรเหรอครับ
ก็นี่ไงแหกตาดูสิฉันบอกให้แกเนี่ยเอาก๋วยเตี๋ยวใส่ถุงรวมกันนี่น่ะเหรอที่บ้านแกบอกให้ใส่รวมกันแบบเนี้ย
เออก็เมื่อกี้คุณลูกค้าบอกว่าให้ร่วมกันไม่ใช่เหรอครับ
ก๋วยเตี๋ยวพวกเนี้ยใส่ถุงรวมกันเลยเพราะว่าพี่อะ ขี้เกียจไปแกะที่บ้านต่อ
ผมก็ทำตามที่ลูกค้าบอกนี่ไงครับ
โอ้ยจะมีโง่ซ้ำโง่ซ้อนแบบนี้ฮะจะทำไงแกดีเนี่ย ที่ฉันบอกคืออันไหนที่เหมือนกันเนี่ยใส่รวมกันไม่ใช่ใส่รวมกันเหมือนแกงโฮะแบบนี้ดูสิอีกก็อ้วกหมาใครจะกล้ากิน
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับผมไม่นึกว่าลูกค้าจะให้ผมใส่ถุงแบบนั้นนะครับขอโทษจริงครับ
ขอโทษ แล้วคิดว่าฉันเนี่ยจะหายโกรธเหรอฮะ คืนเงินฉันมาซะไม่งั้นฉันจะเอาเรื่องร้านนี้ให้ถึงที่สุด
เออคุณลูกค้าครับผมคืนเงินให้ไม่ได้หรอกนะครับเพราะเมื่อกี้ลูกค้ากินลูกชิ้นแล้วก็กินหมูไปบางส่วนแล้วนะครับ
เนี่ยแกก็อยากมีเรื่องกับฉันอีกคนงั้นเหรอฮะฉันบอกให้คืนก็คืนมาสิเอามาอยู่ไหนฮะ
เออคุณลูกค้าครับขอโทษนะครับผมคืนให้ไม่ได้จริงๆนะครับโปรดเข้าใจหน่อยนะครับนะครับคุณลูกค้านะครับ
เอามา ถ้าคืนไม่ได้งั้นก็เรียกเจ้าของร้านมาไปเรียกเจ้าของร้านมาสิไป
ไม่ต้องเรียกหรอกค่ะ ฉันมาละ ไม่ทราบว่าลูกค้ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
มีสิคะถ้าไม่มีจะเรียกคุณมาทำไม นี่คุณดูลูกน้องของคุณฉันบอกให้ใส่ก๋วยเตี๋ยวรวมกันดูเขาทำสิคะเอาก๋วยเตี๋ยวแห้งใส่กับก๋วยเตี๋ยวน้ำดูสิเนี่ยเส้นอืดขนาดเนี้ยใครเขาจะกินได้ และฉันเนี่ยกินไม่ได้และต้องการเงินคืนค่ะ
ฉันคืนเงินให้คุณไม่ได้หรอกนะคะ คุณสั่งไม่ชัดเจนตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นทางร้านของเราไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น
คิดดีแล้วเหรอคะที่พูดแบบนี้ออกมา
ฉันคิดและไตร่ตรองมาดีแล้วค่ะ ถ้าคุณมีมารยาทสักนิด บางทีฉันอาจจะคืนเงินให้กับคุณก็ได้นะคะ แต่คุณกลับมาสร้างความเดือดร้อนให้กับทางร้านของฉัน ขนาดพนักงานบอก คุณก็ยังไม่สนใจ คนแบบคุณอ่ะ ฉันไม่ขอญาติดีด้วยหรอกค่ะ
ฉันก็ไม่ญาติดีด้วยล่ะค่ะ คอยดูนะ ฉันเนี่ยจะไลฟ์สดด่าร้าน รวมถึงด่าเจ้าของร้านแบบคุณด้วย
อยากทำอะไรก็ทำไปเลยค่ะ เพราะคนอย่างคุณอ่ะ มันก็ทำได้แค่นี้แหละ เถียงไม่ได้ก็เลยไลฟ์สดด่าเพื่อระบายอารมณ์ของตัวเอง ระวังไว้เถอะสักวันอ่ะ คุณจะเจอคนจริง
นี่แกแช่งฉันงั้นเหรอ
แล้วแต่คุณจะคิดเลยค่ะ ทางที่ดีอ่ะ คุณรีบไสหัวออกไปจากร้านของฉัน ก่อนที่ฉันจะเรียกยามมันลากตัวคุณออกไป แล้วอย่าคิดคุณมีผู้ติดตามเยอะ แล้วฉันจะไม่กล้าทำอะไรคุณอ่ะ ต่อให้คุณดังคับฟ้าทำตัวขวางโลกแบบเนี้ย ก็ไม่มีใครอยากสนับสนุนคุณหรอกค่ะ
เออ ฉันไปแน่แล้วพวกแกจะเสียใจที่ทำกับฉันแบบนี้ คอยดูนะร้านแกดิเจ๊งแน่
ได้ค่ะ ฉันจะคอยดูนะคะ อย่าปล่อยฉันรอเกินแล้วกัน
ได้ พวกแกต้องชดใช้ในสิ่งที่ทำกับฉัน
เดี๋ยวก่อน คุณลืมอะไรไปหรือเปล่า
ลืมอะไรฉันไม่เห็นลืมอะไรเลย
นี่ไงครับก๋วยเตี๋ยวของคุณเอากลับไปด้วยครับ
ฝากทิ้งด้วยแล้วกันนะกินไม่ลง
ถ้าคุณฝากฉันทิ้ง ฉันคิดเงินเพิ่มนะคะ
โอ๊ย ฉันบอกไว้ก่อนเลยนะเรื่องไม่จบแค่นี้แน่พวกแกจะเสียใจ ที่ทำกับคนดังอย่างฉัน
เออ ดังได้ก็ดับได้เว้ย